สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์เจ้าของตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีสมาคมนักฟุตบอลอังกฤษ พี เอฟ เอ สองพันยี่สิบสาม กล่าวขอบคุณทุกคะแนนโหวตจากเพื่อนร่วมอาชีพที่เลือกให้เขาได้รับเกียรติครั้งนี้ โดยมันจะเป็นความทรงจำที่ดีไปทั้งชีวิต ฮาแลนด์ระเบิดฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยกระหน่ำประตูได้ถึง ห้าสิบสอง ประตูจากทุกรายการที่ลงเล่นในอังกฤษฤดูกาลแรก หลังจากที่เขาย้ายมาจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์พร้อมพาทีมคว้า สาม แชมป์ทั้ง premierleague เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอง เออร์ลิง ฮาแลนด์จึงได้รับเสียงโหวตให้ครองตำแหน่งประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยเอาชนะแคนดิเดตรายอื่นไม่ว่าจะเป็นเควิน เดบรอยกับจอห์น สโตน สองเพื่อนร่วมทีมแมนซิตี้ มาร์ติน โอเดการ์ดกับบุคโย ซาก้าจากอาร์เซนอล และแฮร์รี่ เคน อดีตกองหน้าของสเปอร์ที่ฤดูกาลนี้เพิ่งย้ายไปร่วมงานกับบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาเยอรมัน หลังจากคว้ารางวัลได้สำเร็จ เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้กล่าวเอาไว้ว่า มันเป็นเกียรติที่คว้ารางวัลอันทรงคุณค่านี้ การถูกจดจำจากคู่แข่งของคุณ มันคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม และอยากใช้โอกาสนี้ขอขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ มันจะเป็นฤดูกาลที่ไม่มีวันลืมทั้งด้านความสำเร็จทีมและสำหรับด้านผลงานส่วนบุคคล การคว้าที่เป็นแชมป์รายการเมเจอร์เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อน ดังนั้นการบรรลุเป้าหมายนั้นร่วมกับกลุ่มผู้เล่นอันแสนพิเศษช่างเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ จอห์น สโตน โรดี้ รูเบน ดิอาส และเควิน เดบรอย ทั้งหมดล้วนคู่ควรอยู่ในตำแหน่งทีมยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งผมปลาบปลื้มความกระตือรือร้นของพวกเขาที่ได้รับการตกรางวัลและถูกนึกถึงด้วยเราสร้างความทรงจำอันน่าทึ่งเมื่อฤดูกาลก่อน แต่ปัจจุบันก็ฉายหนังม้วนเดิมในปีนี้ ถือว่าออกตัวฤดูกาลใหม่ได้ดี ก็จำเป็นต้องรักษาผลงานต่อไป เออร์ลิง ฮาแลนด์กล่าว สำหรับเออร์ลิง ฮาแลนด์เหมาทุกรางวัลส่วนบุคคลยอดเยี่ยมจากซีซั่นแรกกับซิตี้ ทั้งจากสมาคมนักข่าวฟุตบอลอังกฤษ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และสโมสรแมนซิตี้เอง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแกรี่ โอนิล เฮดโค้ชวูฟแฮมตันประกาศครั้งสุดท้ายเรียกแมนซิตี้รีบมาสะสางดีลซื้อกองกลางมาเตอุส นูเนส เพราะเหลือเวลาแค่อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้าย ซึ่งหากไม่ยอมเพิ่มข้อเสนอตามข้อเรียกร้อง ทางยอดทีมแห่งมิดแลนด์ก็พร้อมเก็บใช้งานเองวูฟแฮมตันเคยปฏิเสธข้อเสนอ สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ที่แมนซิตี้ยื่นมา เพราะพวกเขาเปิดราคาเอาไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ โดยทีมของแกรี่ โอนิลไม่ยอมใจอ่อนขายแบบโดนกดเรทราคาต่ำๆ ล่าสุดกุนซือชาวอังกฤษย้ำว่าแมนซิตี้ต้องกล้าจ่ายราคาที่สมน้ำสมเนื้อเพื่อแลกกับแข้งชาวโปรตุเกส อย่างน้อยก็แนบกองกลางดาวรุ่งอย่างเอียนร้อยหรือเจมส์แมคคาร์ตี้ก็ยังน่าสนใจขึ้นมาบ้าง โดยแกรี่ โอนิล เฮดโค้ชของวูฟแฮมตันได้กล่าวเอาไว้ว่าเขาไม่ได้อยู่กับกลุ่มผู้เล่นของเราตอนนี้หมอนั่นเลือกเอง หลังจากข้อเสนอของซิตี้ถูกปฏิเสธ มันจึงดีกว่าสำหรับมาเตอุส นูเนสที่จะไม่อยู่กับกลุ่มผู้เล่นที่ถูกใช้งาน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของสโมสรอยู่แล้วในการรับมือสถานการณ์ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ ก็เท่าที่ทราบยังไม่มีการปรับปรุงข้อเสนอใหม่ยื่นมา มาเตอุส นูเนสยังเป็นนักเตะของเรา เขามีสัญญาผูกมัดระยะยาว ถ้าให้ประเมินสถานการณ์ก็คาดว่าวันที่ สอง กันยายนนี้จะได้เข้ากลับมา หนึ่งถึงสอง วันจากนี้ชี้เป็นชี้ตายแน่นอน คงมีการพูดคุยส่วนตัวระหว่างผมกับมาเตอุส มั่นใจว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย การที่เขาจะกลับมาสู่กลุ่มผู้เล่นใช้งานแบบมีบทบาทสำคัญนั้น ปัจจัยขึ้นกับการสนทนาและความเข้าใจของเราต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ณ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลมากพอเพื่อตัดสินใจอย่างแม่นยำต่อเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับการเจรจาดังกล่าววูฟแฮมป์ตันได้เปรียบบนโต๊ะเจรจา เพราะนักเตะยังมีสัญญาอยู่ในถิ่นโมลินิวสเตเดียมจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบหกถึงสองพันยี่สิบเจ็ด และยังมีเงื่อนไขขยายอายุสัญญาเพิ่มไปอีก สิบสอง เดือนไปสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด อีกด้วย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เหลือแค่รอชูเสื้ออย่างเป็นทางการ ฟาบริซิโอ โรมาโนประกาศ Here we go แมนซิตี้บรรลุข้อตกลงคว้ามาเตอุส นูเนสเสริมแกร่งแดนกลาง หลังจากเควินเดอบรอยต้องพักยาว ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์คู่แข่งร่วม premierleague ในการคว้าตัวมาเตอุส นูเนสกองกลางชาวโปรตุเกสมาเข้าถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นที่เรียบร้อย ก่อนหน้านี้วูฟได้ปฏิเสธข้อเสนอจากแมนซิตี้ที่ยื่นซื้อนูเนสจำนวน สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยเรือใบสีฟ้าหวังดึงไปทดแทนเควินเดอบรอยกองกลางชาวเบลเยียมที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาต้องพักยาว สี่ เดือน อย่างไรก็ตามโรมาโนทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคมว่ามาเตอุส นูเนสไปแมนซิตี้ Here we go บรรลุข้อตกลงกับวูฟแล้ว รวมทั้งทอมมี่ดอยจะย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับม้าป่าด้วยสำหรับนูเนสวัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับวูฟเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ด้วยค่าตัว สามสิบแปด ล้านปอนด์ก่อนได้โอกาสลงเล่นไปแล้ว สี่สิบ นัดทำได้ หนึ่ง ประตู มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังชั่งน้ำหนักเรื่องอนาคตของเจมส์แมคคาร์ธีกับโคพาเมอร์ว่าจะเอาอย่างไรก่อนปิดตลาด แมคคาร์ธีและโคพาเมอร์กำลังได้รับความสนใจและข้อเสนอจากหลากหลายสโมสรทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องรีบตัดสินใจเรื่องอนาคตของเด็กปั้นทั้งสองคนโดยเร็ว เพราะเวลาเหลืออีกเพียง สอง วันก่อนตลาดซื้อขายซัมเมอร์ก็จะปิดทำการแล้วสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนซิตี้จะพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบและรวดเร็วที่สุด และต้องการปล่อยตัวเพื่อผลประโยชน์ของนักเตะก็ต้องตัดสินใจอีกว่าจะเป็นการปล่อยยืมตัวหรือขายขาดแมคคาร์ธีลงเล่นในฐานะตัวสำรองไปหนึ่งเกมใน premierleague ขณะที่พาลเมอร์มีผลงานโดดเด่นในบทบาทตัวรุกจากการลงเล่นไปแล้ว สาม เกม เป็นตัวจริง หนึ่ง เกมในยูฟ่าซูเปอร์คัพและตัวสำรองอีก สอง เกมที่ยิงได้ สอง ประตู อย่างไรก็ตามการย้ายมาใหม่ของเจเรมี่โดกูปีกทีมชาติเบลเยียมจากแรนจึงถูกมองว่าพาลเมอร์น่าจะได้รับโอกาสลงสนามน้อยลงไปอีก แม้ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะมีอนาคตจากการย้ายออกของริยาสมาเรสมากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มเชลซีจัดการสอยโคพาเมอร์ตัวรุกอนาคตไกลจากแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อย เชลซีสโมสรเจ้าบุญทุ่มในศึก premierleague อังกฤษปิดดีลคว้าตัวโคพาเมอร์แนวรุกดาวรุ่งเลือดผู้ดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาโรมาโนคอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์พร้อมวลีเด็ดว่า Here we go เชลซีตกลงคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากแมนซิตี้ด้วยราคา สี่สิบ ล้านปอนด์บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ ขณะที่ตัวนักเตะก็ตอบตกลงที่จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นกัน ถือเป็นการปิดดีลได้อย่างรวดเร็วสำหรับสิงห์บลูที่มีข่าวเกี่ยวโยงกับโคพาเมอร์ได้แค่วันเดียวเท่านั้น ส่วนขั้นตอนการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ ด้านเดวิดออนสตีนก็รายงานในทิศทางเดียวกันพร้อมกับเสริมว่าพาเมอร์จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับเชลซีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้สำหรับฤดูกาลนี้พาเมอร์ลงเล่นให้แมนซิตี้ไปแล้ว สาม นัดทำได้ สอง ประตู ซึ่งนั่นก็คือการยิงอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์และเซบีย่าในศึกถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ